สวัสดีครับ ผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันหลังดูจบนะครับสำหรับซีรีส์ที่ผมชอบนะ แต่ดูไปเริ่มดูมาเริ่มจะไม่ชอบมันละนะครับสำหรับเรื่อง From ซีซั่นที่สาม ก็เหตุผลที่ผมเว้นระยะเวลานิดนึงนะ ก่อนที่จะมาทำรีวิวนะครับ เพราะว่าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวขอหาข้อมูลเพิ่มหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ คือเราดูจนจบแล้วนะครับสามซีซั่นได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างนะครับ ผมจะเล่าจากหลังไปหน้าแล้วกันนะ เพราะว่าตอนสุดท้ายเลยเนื้อเนื้อมันอยู่ที่ อี พี สุดท้ายที่เหลือคือน้ำหมดเลยนะครับ เรารู้ความจริงแล้วว่าปีศาจในเมืองทั้งหมดเนี่ยไอ้พวกปีศาจพวกเนี้ยเคยเป็นคนมาก่อนครับ แล้วคนพวกเนี้ยมันเหมือนกับไปทำสัญญากับปีศาจมาอีกทีนึง ซึ่งไอ้ปีศาจนั้นน่ะมันมาในรูปร่างของคนนะครับ มันจะเป็นไอ้คนแก่ที่แบบชุดสีเหลืองอะในตอนท้ายเนี่ยครับ มันเหมือนกับเป็นปีศาจตัวใหญ่สุดตัวบอสใหญ่สุด แล้วคนพวกเนี้ยจะต้องทำการสังเวยครับ คือใช้ลูกตัวเองเพื่อเป็นการสังเวยนะครับ เด็กก็เลยเหมือนกับเด็กตายกลายเป็นวิญญาณที่น่าสงสารอยู่ตรงนั้น แล้วพวกไอ้พวกผู้ใหญ่พวกเนี้ยมันมันรอดไม่ใช่มันรอดสิ มันก็ได้สมตามความปรารถนาครับ คือมันเป็นอมตะ แต่ว่าความที่ว่าเป็นอมตะเนี่ย มันไม่ได้ว่ากลายเป็นมนุษย์ที่เป็นอมตะไง มันกลายเป็นปีศาจครับที่เป็นอมตะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนซีซั่นที่สองใช่ไหมครับ ที่บอยฆ่าพวกปีศาจได้สำเร็จ ไอ้ปีศาจเนี่ย มันไม่ได้ไปไหนครับ มันมากลับมาเกิดใหม่ โดยที่การมันกลับมาเกิดใหม่เนี่ย มันเกิดมาในท้องของฟาติมานะครับ เพราะว่าตอนที่ฟาติมาท้องเนี่ย เราก็ลุ้นกันว่าเฮ้ยฟาติมาเนี่ยเขาจะคลอดลูกออกมาเป็นยังไงนะครับ กับเอลิสใช่ไหม แต่กลายเป็นว่าตอนระหว่างท้องเนี่ยก็อยากกิน อยากกินเลือด อยากกินของเน่าอะไรเงี้ยครับ แล้วแม้แต่ตอนที่ตัวของทิลลี่นะ แบบคุณป้าที่อยู่ที่ community house ด้วยกันเนี่ย มา มาคุยมาปลอบประโยนว่า เอ้ย ปลอบประโยน ไม่ใช่สิ ปลอบประโลมนะครับว่า อ่า กินของอย่างเงี้ยแบบผิดสำแดงอ่ะเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าบางทีคนท้องมันชอบอยากกินอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย ฉันก็เคยมีอาการแปลกๆเหมือนกัน แล้วก็แบบปลอบใจ แต่จริงๆแล้วก็คือไอ้ท้องที่ท้องเนี่ย มันท้องปีศาจนะครับ แล้วก่อนจะท้องเนี่ยก็มีนิมิตของไอ้เหมือนกับเขาเรียกว่า Angel นะ เอลจินเนี่ยเรียก Angel คือซีซั่นเนี่ยผมขอแทรกนิดนึงก่อน เอลจินเนี่ยมันเป็นตัวละครที่พอมันมีตัวมันโผล่มา เอลจินคือคนน้องผู้ชายผิวดำตัวตัวใหญ่ๆครับ ผมต้องกด skip ไม่ต้องอะไรตลอดเลยเพราะว่า jump scare รัวๆเลยนะครับ เพราะไอ้ Angel เนี่ยมันจะโผล่มา jump scare ใส่เอลจินนะครับ จนมันหลอนไปหมดแล้วนะครับ แล้วมันก็เป็นคนมาบอกเอลจินว่าให้ไปลักพาตัวฟาติมามา แล้วก็ไปแอบไว้ในห้องเพื่อคลอดลูกนะครับ แล้วมันก็ทำจริงๆนะ ถึงแม้ว่าจะโดนทรมานนะ คือบอยอ่ะ ก็ทรมานนะครับ แบบเหมือนใช้วิธีทหารเลยอะแบบทุบมือนู่นนี่นั่น มันก็ไม่บอกไม่ยอมบอกนะ เพราะว่ามันโดนไอ้ปีศาจอะหลอกว่าถ้าเกิดช่วยแล้วเดี๋ยวจะพาออกไปจากที่นี่นะครับ จนซาร่านะครับ คือคนที่อาการหนักสุดนะ คือซีซั่นแรกซาร่าคือหลอนใช่ไหมครับ โดนโดนพวกปีศาจหลอกก็เลยฆ่าอ่าน้องชายตัวเองด้วยซ้ำนะครับ กลายเป็นว่าซาร่าก็เลยแบบมาเค้นความมาเค้นความจริงให้นะครับ โดยวิธีการเค้นความจริงของนางคือยังไง ควักลูกตาออกไอ้เหี้ยยังโหด ไม่มีใครโหดเท่าซาร่าแล้วนะครับในเมืองนี้ ทีนี้พอรู้ใช่ไหมแต่ก็สายไปแล้วครับว่าปีศาจเนี่ยเอาลูกที่เกิดจากฟาติน่าฟาติมาเนี่ยออกไปแล้ว แต่ว่าลูกไม่ได้ออกมาเป็นแบบคนครับ มันออกมาเป็นเอ่อออกมาเป็นเหมือนกับอะไรสักอย่างเป็นก้อนๆน่ะนะครับ แล้วก็บอยก็ลงตามลงไปดูก็เห็นว่าพวกปีศาจทั้งหมดเนี่ยมาล้อมกัน แล้วไอ้ไอ้ก้อนๆนั้นน่ะมันก็ค่อยๆบุ๊บบุ๊บบุ๊บกลายร่างใหญ่นะครับ จนออกมาเป็นไอ้ปีศาจปีศาจตัวยิ้มอ่ะไอ้ปีศาจหน้ายิ้มที่ถูกบอยฆ่าไปแล้วนะครับ ก็กลับมาเกิดใหม่ ก็คือตรงกับคำที่เป็นเงื่อนไขของพวกคนพวกปีศาจที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ไง เพราะว่าเขาไม่มีวันตายนะครับ เขาจะอยู่เป็นตลอดกาลแต่ว่าอยู่แล้วกลายเป็นปีศาจแทน อ่าเราก็เลยได้คำตอบมามากขึ้นนะ ส่วนทาพิท่ากับตัวของเจดเนี่ยมีมีอะไรที่เชื่อมโยงกับไอ้เมืองเนี้ย เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นแบบคนที่แบบรี reincarnate ก็คือแบบกลับชาติมาเกิดใหม่อะไรเงี้ยสุดท้ายก็วนกลับมาที่นี่อยู่ดี เพราะว่าชาติที่แล้วเคยไปทำอะไรกับหมู่บ้านนี้นะ มันก็ค่อย ๆ แบบเชื่อมโยงกันนะครับ แต่ว่าโอ้โห กว่าจะได้คำตอบแม่งดูทั้งซีซั่นนะครับ แล้วก็ระหว่างซีซั่นก็เดินพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ แบบดราม่ากันแต่ละคนนะ ดอนน่าก็คือ อ่าคนที่เป็นแบบหัวหน้าของ Community House เงี้ยที่ใส่ลายสก๊อตอ่ะก็เดินมาล้วงกระเป๋าแล้วก็แบบฮะเกิดอะไรขึ้นล้วงกระเป๋าแล้วก็ breakdown ทุกรอบนะ ไอ้บอยเนี่ยพูดอะไรก็พูดไม่จบประโยชน์แล้วก็แบบเนี่ยแต่มันอย่างนั้นอะไรเงี้ยตะโกนแบบมันคือแต่ละคนมัน emotional เยอะไปหมดเลยนะครับ เรื่องนี้ ตัวของจิมเองก็เหมือนกันนะ จริงๆ จะเรียกว่าจิมเป็นพระเอกได้ไหมก็ emotional ทั้งเรื่องเหมือนกัน แล้วตอนจบหนักสุดเลยคือจิมถูกฆ่าตาย เพราะว่าถูกไอ้บอสใหญ่นะครับ มันมันต้องเข้ามาแทรกแซงแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยมันรู้ความจริงแล้วไง คนมันเริ่มรู้ความจริงแล้วว่าปีศาจคืออะไร เมืองนี้คืออะไรอะไรเงี้ย มันก็เลยมาบอกว่าจิมมึงรู้มากเกินไปแล้ว แล้วก็ฆ่าจิมทิ้งนะครับ แบบกระชากคอออกมาเลยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นจูลี่พยายามจะช่วยออกมาใช่ไหม แต่หลายๆคนก็จะสังเกตว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ จูลี่ทำไมน้องทรงผมเปลี่ยนไปหรือแบบน้องมาจากไหนอยู่ดีไม่มีคลิปไม่มีขลุ่ยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยโผล่ออกมาเลยนะครับ แล้วก็พยายามจะห้ามนี่คือผมพูดถึง อี พี สุดท้ายเลยนะ ถ้าทุกคนตามทันนะครับอืม มีทฤษฎีนะครับว่าเดี๋ยวซีซั่นหน้าเราจะได้ดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือจูลี่เนี่ยเขาไปค้นพบว่า เวลาเขาเข้าไปในไอ้ซากปรักหักพังอ่ะแล้วมันเหมือนกับย้อนอดีตไปใช่ไหมครับเข้าไปในอุโมงค์อะไรเงี้ยแล้วนางจะเหมือนกับ time travel ได้หน่อยๆคือเหมือนกับ ไปย้อนกลับไปตอนที่แม่กับวิกเตอร์กำลังหนีปีศาจอยู่หรือว่าย้อนกลับไปตอนที่บอยไปติดอยู่ในหอคอยอะไรเงี้ยคือเหมือนกับนางอ่ะไปเจอจุดตรงนี้มาแล้วก็น่าจะเป็นนางเองนี่แหละที่เหมือนย้อนมาจากอนาคตอ่ะแล้วก็ย้อนกลับมาเพื่อจะมาช่วยพ่อเพราะว่าเนี่ยพ่อโดนปีศาจ โดนปีศาจกระชากคอนะครับแปลว่าเดี๋ยวซีซั่นหน้าน่าจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งว่า ในอนาคตไงในอนาคตที่ ที่ไม่มีจิมแล้วแล้วก็นางก็ต้องพยายามจะย้อนเวลากลับมาเพื่อมาช่วยพ่อของตัวเองอะไรเงี้ยก็ เอ่อน่าจะเล่นเรื่องประเด็นนั้นนะครับแต่จะแสดงว่าซีรีส์จะมีเรื่องของการย้อนเวลาโผล่มาแล้วตอนนี้แค่แบบโอ้โหปีศาจและความลับและไอ้นู่นไอ้นี่แบบเงื่อนไขมันเยอะไปหมดนะครับเรายังไม่รู้เลยว่า อ่ะตอนนี้เรารู้ว่าปีศาจคือเป็นคนมาก่อนแล้วก็ไปสังเวยลูกตัวเองลูกก็เลยแบบมาอังคุยอังคุยอยู่ตลอดเวลาเลย remember นะลูกพยายามจะเตือนให้ทุกคนจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้ว เราก็ต้องมาลุ้นต่อไปนะครับว่าโอเคเราจะได้รู้ความลับอะไรมากขึ้นอีกว่าอ่ะแสดงว่าเมืองเนี่ยทุกอย่างมันคือถูกบังคับควบคุมโดยไอปีศาจตัวนั้นใช่ไหม เพราะว่าตอนที่ซีซั่นแรกๆตอนที่มันต่อวิทยุสำเร็จใช่ไหมครับ เขาก็เหมือนกับจิมเหมือนกับจะติดต่อโลกภายนอกได้แต่ก็กลายเป็นว่าติดต่อคุยกับไอหัวหน้าปีศาจนี่แหละหรือแม้แต่ตอนที่ อ่าตอนที่ทาบิท่ากำลังขุด ขุดตรงใต้บ้านอ่ะเพราะว่ามันแบบว่าไอ้สายไฟนี่มันมาจากไหนวะแล้วก็ขุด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 ลงมาเรื่อยๆแล้วก็แบบอ้าวสายไฟไม่มีที่มาที่ไปแต่ว่าไปเจอไอ้อุโมงค์ที่ไปเจอปีศาจอยู่ข้างใต้เนี่ย ก็ไอ้ปีศาจก็เป็นคนบอกกันว่าแบบว่าบอกแล้วไงว่าอย่าว่าอย่าขุดนะครับคือปีศาจมันคุมทุกอย่างไว้มันไม่อยากให้พวกเนี้ยจำอะไรได้นะครับมันเหมือนกับ พยพยายามให้พวกเนี้ย มันทรมานอยู่ในหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือพวกปีศาจพวกเนี้ย เวลามันฆ่าคนเนี่ย มันจะทรมานคือมันไม่ได้ฆ่าเพื่อกินนะครับมันไม่ต้องกินมันก็อยู่รอดได้มันไม่เคยกินคนเลยแต่มันฆ่าเพื่อความสนุกแล้วมันก็ไม่วิ่งไม่รีบนะครับเพราะมันรู้ว่ายังไงคน ก็จะต้องกลับมาที่หมู่บ้านนี้มันจะต้องมีคนที่แบบวนว่ายเวียนว่ายตายเกิดคนเซตใหม่กลับมาตลอดนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็ไม่รีบเวลามันออกออกล่าตอนกลางคืนมันก็จะเดินไปเรื่อยๆก็คุย แล้วก็แบบว่า คุยแล้วก็แบบปั่นประสาทอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ยต้องวิ่งเพื่อฆ่ามันเป็นเป้าหมายอะไรคือไอ้พวกเนี้ยมันเป็นอมตะแล้วเหมือนกับมันมันฆ่าเพื่อความเมามันอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็หลายมุมนะมันมีหลายมุมหลายตัวละครที่น่าพูดถึงอันนี้ผมพูดถึงแกนหลักๆก่อนนะครับมันก็จะมีตัวของวิกเตอร์อีกที่ ก็วิกเตอร์มันก็ไม่รู้เรื่องมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วแหละมันก็ มันเหมือนจะรู้อะไรสักอย่าง เหมือนจะ connect อะไรสักอย่างกับไอ้ Boy in White ใช่ไหมครับ มันจะมีเด็ก เด็กผู้ชายที่เหมือนกับเป็นวิญญาณหรือเป็น Angel หรือเปล่าวะ มัน มันมาดีหรือมาร้ายก็ไม่รู้ แต่มันพยายามจะช่วยอ่ะ เออ เราก็เห็นอย่างนั้นน่ะ ตลอดนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเราเยอะนะครับ คือกลายเป็นว่าตอนนี้ข้อมูลที่รู้เยอะที่สุดเนี่ยมาจากตัวของเจดกับทาบิ ท่ามากกว่าเพราะว่าตอนสุดท้ายเลยที่ไปเล่นเล่นไวโอลิน
The baby is born.
แล้วก็พวกเด็กออกมา แล้วก็แบบมา อ๋อ ฉันจำได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องมันเป็นยังไงนะครับ
This place, it doesn't give.
เนี่ย ก็เป็นการ
It takes.
อธิบายตอนจบแล้วกันนะครับ
Are you okay?
ระหว่างทาง
No.
เอาจริงผมไม่ต้องลงแต่ละ อี พี หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ค่อยสำคัญ สำคัญตอนที่ว่าโอเคเรารู้ เรารู้เงื่อนไขมากขึ้นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องไปคิดกันต่อว่าเอาไงซีซั่นต่อไปจะรอดออกมาไหม จะรอดกันมากี่คนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ From ซีซั่นที่สามนะครับ เป็นซีซั่นที่รู้อะไรเพิ่มขึ้นนิดนึงตอนสุดท้ายเลยนะครับ แล้วผมก็คิดว่าซีซั่นสี่ผมเดาเลยนะ ไม่ต่างกัน เปิดมา อี พี หนึ่ง น่าจะเล่นเรื่องแบบ อ่ะจิมตายน่าจะทำยังไงต่อนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็น่าจะเฉลยเร็ว เพราะว่าคนอ่ะเดาทางออกน่าจะเฉลยเร็ว แต่ไปเล่นปมใหม่ แล้วก็กว่าจะรู้อีกทีนึงเฉลยอีกทีนึงก็คือตอนสุดท้ายเลย เพราะว่า From กับ Lost เนี่ยเขาเป็น creator แบบกลุ่มทีมผู้สร้างเนี่ยครับ ไม่ใช่แค่ผู้กำกับนะ แบบทีมสร้างเนี่ยเขียนบทอะไรเงี้ยน่าจะแบบกลุ่มเดียวกัน ถ้าคนเคยดู Lost มาก่อนนะครับ Lost คือที่มันติดเกาะที่แบบเครื่องบินตกแล้วก็ติดเกาะแล้วก็บนเกาะมีอะไรแปลกๆ ซึ่งไอ้นั้นอ่ะหกน่าจะหกซีซั่นนะซีซั่นหนึ่งเกือบยี่สิบตอน เป็นร้อยตอนนะครับ ไม่รู้อะไรเลย แล้วมาเฉลยตอนสุดท้ายทีเดียวว่าทั้งหมดนี้นะครับ ไม่มีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติทั้งหมดเลย แม่งเฉลยแบบ อี พี สุดท้ายอ่ะ แบบ อี พี สุดท้ายจริงๆ ระหว่างทางก็คือคุณไปสนุกกับการหนีการอะไรไปนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเอาเนื้อเรื่องนะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นออกแนวสูตรเดียวกันนะครับอ่าโอเค ใครดู From จบแล้วนะครับ ลอง Comment มาคุยกันบ้างนะว่า เฮ้ย คุณคิดว่ายังไงกับซีซั่นนี้นะ คุณชอบไหม ไม่ชอบนะครับ เพราะว่าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันมานะ ผมดูกับแฟนผมแล้วแฟนผมก็จะแบบด่าทุก week เลยว่าแบบ ฮะ เราดูมาชั่วโมงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีแต่ตัวละครเดินไปเดินมาแล้วก็โวยวายกันแบบดราม่าแบบเหมือนดู soap opera แบบแบบละครหลังข่าวอะเนื้อเรื่องแม่งไม่ไปข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็แบบชอบตลกอะไรที่แบบไอเอลจินเนี่ยโผล่มาแม่งต้องมี jump scare เราเริ่มรู้แล้ว เจดก็จะชอบภาพหลอนแล้วก็เจอ jump scare เหมือนกันวิกเตอร์ก็จะมึมมัมมึมมัมพูดคนเดียวคือแต่ละคนมันจะมี character ไงที่ผมบอก แล้วก็มีไออันที่ล้อกันฮาสุดก็คือ ตอนฟาติมาเนี่ยนางหายไปแล้วดอนน่าก็พยายามบอกทุกคนว่า เราต้องตามหาฟาติมานะฟาติมาเป็นบุคคลที่สำคัญของเมืองนี้อะไรเงี้ยแบบเขาทำให้ทุกคนมีชีวิตทุกคนแบบว่ายังมีแรงบันดาลใจได้ แล้วเราก็ขำกันว่าแบบ ฮะฟาติมาเนี่ยนะกูไม่เห็นมันทำอะไรเลยทั้ง แบบดูมากี่ตอนมันก็ไม่เห็นทำอะไรทำไมมันกลายเป็นคนสำคัญของหมู่บ้านไปได้วะอะไรเงี้ยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังรีวิวซีรีส์นะครับในเรื่องหน้านะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ